ได้ขึ้นไม่สอย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านขายของชำนะ วันนี้เราจะมาทำชั้นเข้าไปในร้าน หมายถึงว่าชั้นน่ะ อันเก่ามันมีอยู่แล้ว แต่เราจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงให้มาอยู่อีกชั้นหนึ่งนะ แต่ก่อนอยู่ชั้นที่3เราจะดัดแปลงให้อยู่ชั้นที่ 2
สายถึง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 
โอ้ยเอ้ย
มาตัด
ปืนมันหนักนี้
เพื่อที่จะเข้าชั้น2เพื่อจะให้เรียงของให้ได้นะ
สองก้อนไม่ใช่ก้อนเดียว
คือเป็นชั้นเก่าแต่ว่าเอามาตัด ให้มันสั้นลงเพื่อให้มันหยิบของง่ายขึ้นเนาะ ให้อยู่ชั้น2ชั้น3แต่ก่อนมันอยู่ 3 4 ชั้นที่3ชั้นที่4
หนักยังเลยอ่ะ จะไปเชื่อมราคาได้ยังไงอ่ะ หนัก
เฮ้ย ไม่ได้เลย
มันใช่เจ้าอะไร
อันนี้ไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์ <laughs> อันนี้นะ เดี๋ยวจะยกไปที่ร้าน เดี๋ยวจะเชื่อมก่อนนะ ตอนนี้มีปัญหาคือไม่มีแว่นตา ช่างเชื่อมทั้ง3เชื่อมไม่มีแว่นตากลัวครับตอนนี้ <laughs> เขาเรียกว่าแว่นตาดำเหรอ
คือลำเนินตาเดือลำหนุ่ม
กองแสงที่ธรรมดามันก็มี
เหล็กกรองแสง
เป็นเลเบนมันก็มีอยู่นั่น
อันนี้ตัดไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ อันนี้เดี๋ยวเข้าไปในร้านว่าเราจะเรียงของยังไงนะ คอยติดตามนะครับ อันนี้
เชื่อมฟังก่อน
เป็นบ้านเช่า
โอ้ตาก็ได้
ที่เราเก็บของนะ ก็เป็นผักกาดปลาร้าหน่อไม้ครับ ในร้านขายของชำเนาะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เนาะครั้งแรกที่เดินผ่านเข้ามาดูใน บ้านเช่าที่เก็บของเนาะ เนี่ยครับ นี่นะ อันนี้ครั้งแรกนะ นี่ยังไม่ได้ตั้งใจรีวิวนะครับ อันนี้เข้ามาเฉยก็เลยถ่ายให้ดูว่า คูณก็จะมีของที่สต็อกอยู่ในบ้านเช่านิดหน่อยเนาะ เมื่อก่อนจะมากกว่านี้เนื่องจากว่า ลูกน้องไม่พอก็เลยต้องลด ของที่แบบจำเป็นจริงๆให้อยู่ ในร้านไป เพราะว่าวันไหนถ้าไม่มีลูกน้องอย่างเงี้ย เราจะเอาของกันไม่ได้ เพราะเรามีแต่ผู้หญิงเนาะ น้องก็น้องสาวแล้วก็ตัวคูณ เมื่อก่อนก็จะสต็อกชูรสทีละ50ลัง น้ำตาลทรายมิตรผลทีละ50เนาะ เมื่อก่อนทุกอย่างเยอะมากกว่านี้ แต่ตอนนี้คือไม่ไหวจริงๆ เพราะมีปัญหาเรื่องแบบว่าเอาของจากที่บ้านเช่าเนี้ยไปที่ร้านอะมีของแต่ ขายของไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมาเอาของเนาะ ก็เลยตัดของบางอย่างออกไป อันนี้เป็นของไร่ทิพย์นะ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟครับ จะเป็นถั่วเขียวงา ก็จะมีพอสต็อกของไว้หน่อยนะ ไร่ทิพย์นี้เขาจะมาส่ง2อาทิตย์1ครั้งครับ 2อาทิตย์1ครั้งเนาะ ก็เราก็จะต้องจำเป็นต้องตุนของไว้ แต่ของไร่ทิพย์นี้เขาไม่ได้เก็บตังค์เลยนะ ของเขามาส่ง แล้วก็อีก2อาทิตย์ถึงจะมาเก็บตังค์ แล้วก็มาเก็บตังค์ปุ๊บก็จะจดออเดอร์ไป เนี่ย อันนี้เป็นบ้านเช่านะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดนี้ประมาณ100เมตรครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำกระเทียมดอง เนี่ย อันนี้เราทำชั้นกันอยู่นะ อันนี้จะเป็นผักกาด หน่อไม้ครับ
ยังได้เดี๋ยว
อันนี้เดินดูรอบๆบ้านเช่านะ อันนี้จะเป็นปี๊บเปล่านะ ปี๊บเปล่านี้สามารถเก็บขายคืนได้ใบละ5 บาทนะ ถ้าในสภาพดีก็จะ7 บาท ถ้าสภาพแย่ๆเขาก็ให้3 บาท ก็คนส่งหน่อไม้เขาจะเก็บกลับขอซื้อคืนนะ เพื่อที่จะเอาไปส่ง เพื่อที่จะเอามาใส่ของต่อ รับซื้อคืนหมดนะ3 บาท
โอ้ยยัง
5 บาท 7 บาท
ไม่ได้ตะโกนน่ะ
นี่นะ
เด็กเกอร์ล่ะเด็กเกอร์เบอร์เกอร์ล่ะเด็กเกอร์ล่ะ
ได้
อันนี้เป็นบ้านเช่านะครับ ที่เราเช่าอยู่นะ เช่าไม่ได้เช่าอยู่นะครับ เช่าแต่เก็บของเฉยๆอันนี้เป็นเกลือนะ ลงทีก็ไม่ได้ขายดีนะ คือเขาลงจะส่งเป็นรถ เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้รีวิวนะ คือเข้ามาในบ้านแล้วก็เลยถ่ายให้ดูครับ ก็จะไกลจากตลาดไม่ไกลเท่าไหร่นะ ประมาณ100 เมตรเนี่ยครับ เข้าไปนี่ก็ จะเป็นตลาดที่เราขายของแล้วครับ ที่หันหน้าเข้าไปนู่นนะ เนี่ยครับ ตลาดลงดวงทองนะ ใกล้ๆกันเลย แล้วก็จะมีอีกห้องเช่าหนึ่งอยู่ข้างๆนี้อีกประมาณห้องเล็กๆประมาณ3 คูณ 3หรือ4 คูณ 3เนี่ยครับ อีกห้องหนึ่งนะ เนี่ย อันนี้บ้านเช่าเราเช่าไว้เดือนละ 4,500 ครับ ค่าน้ำค่าไฟค่า Wi-Fi ด้วยก็เกือบ 5,000 ครับ อันนี้ไม่ได้อยู่นะ อันนี้เช่าไว้เก็บของเฉยๆนะครับ นี่ครับ ตลาดลง นะครับ ไม่ไกลนะ ร้านเราก็จะอยู่เข้าไปตรงซอยเนี่ยครับ แต่ตอนนี้เขาปิดประตูไว้ให้เข้าไม่กี่ช่องทางนะ เพื่อที่ป้องกันโควิดครับ ให้เข้าแค่เหมือนจำกัดทางเข้าเนาะ เนี่ยครับ ไปทางนู้นนะ ตลาดลง อันนี้เป็นสามล้อส่งของที่ร้านนะ
มาถ่ายรูปทำไม
ขายคนหล่อพี่ <laughs> อันนี้ซื้อมา2 ปี 3 ปีแล้วนะ เมื่อก่อนจะเป็นสามล้อแบบนั้นแหละ เนื่องจากว่าเราขายปลาร้าเนาะผุมากผุไวมากเลยครับ เนื่องจากเราไม่ได้ปูสแตนเลสเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยพังไป 3-4 คันแล้วครับ กว่าจะใช้ระยะเวลาที่เราจะมีการขายของที่มีสต็อกของแบบนี้ก็ใช้เวลาเป็น10 ปีนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่ามีทุนมาก่อนนะครับ ก็เริ่มต่อแตะต่อแตะ ต่อแตะต่อแตะไม่รู้จะเข้าใจกันไหมต่อแตะต่อแตะกันมาเนาะ ก็เป็นเวลา10 ปีกว่าแล้วครับ กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้นะ เนื่องจากบ้านคูณมีแต่ผู้หญิงเมื่อก่อนคูณทำเองทุกอย่างนะมีพ่อมีแม่มีน้องไม่มีลูกน้องสักคนนะ เมื่อก่อนทำไหวเดี๋ยวนี้อายุมากขึ้นแล้วก็ร่างกายก็ไม่ไหวเหมือนเดิมเมื่อก่อนนี่คูณขนปลาร้าหน่อไม้ประกาศเองหมดเลยนะ
แต่ตอนได้บ้าไหมมันจะมาแป้งได้บ้าไหม
แต่ตอนนี้คือ10 กว่าปีเนาะเหมือนเราก็ แรงไม่เหมือนเดิมแล้ว
ผมมีเยอะผมอยากถามอ่ะ
ฮะเดี๋ยวพี่ซื้อให้อุปกรณ์ไม่ต้องกลัว <laughs> พี่ชอบ
ไม่ใช
อันนี้ไม่มีแว่นตาเนาะแต่ก็ต้องทำไปก่อน
่
เพราะว่าต้องใช้วันนี้เลยแล้วคุณก็จะจัดของที่ร้าน คุณไม่ว่างตอนช่วง
ตานี่เล่นน้อยตาไม่ต้องแรงด้วยอ่ะ
อาทิตย์กว่านี่ครับก็ไม่ได้ถ่ายก๋วยเตี๋ยวรถฟู้ดทรัคให้ดูเนาะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเรื่องขายของชำเพราะว่าตอนนี้จัดร้านใหม่
โอ้ไม่ได้เลย
ก็เลยไม่มีเวลาที่จะลงคลิปอะไรเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เนี่ย อันนี้ก็เขาบอก
รถมาต่อเธอ
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะก๋วยเตี๋ยวฟู้ดทรัคก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะ
ตัวเชือกยังไม่ร้อนนะ
ยังไม่มีเวลาถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวว่างๆใครที่อยากรู้เกี่
พอแล้วตา
ไม่พอ
เดี๋ยว
ยวกับ ฟู้ดทรัคก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะ
เดี๋ยวตา
เม้นมาข้างล่างเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้ ไม่ว่างจริงๆครับ
โอ้โหเลย
อันนี้ก็จะถ่ายเรื่องของแชมป์ไปก่อนนะไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะวันนี้เข้าบ้านมาทำนี้เฉยๆ ก็เลย
ไม่ใช่ไม่มีอันนี้อ่ะพี่ลูกพี่ไปช่างแป๊บนึงไป
ฮะ
ยืมไปแป๊บนึง
อะไรหรอก บางนิดเดียว ไม่ได้เอายาวพูดเลย
โอเค
ฝากช่อง Tongkoon Chanel หน่อยนะครับช่องคูณจะมี2เรื่องนะเกี่ยวกับขายของชำแล้วก็เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวแชมป์รถฟู้ดทรัคนะครับใครสนใจเรื่องอะไรสอบถามมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
เยอะอย่าเยอะนะ